สวัสดีครับนี่ครับมาดูจังหวะของ เจ้าโยธินครับ จังหวะดึงเกมครับเลื้อยในสนามครับ ที่เลื้อยนี้ต้องการ ถ่วงเวลานะครับอาจจะเจ็บจริงนะครับแต่ว่า เลื้อยให้เหงื่อนี้ไปเปียกในสนามนะครับแล้วก็นี่ครับ ตามน้องนะครับมาถูพื้นครับ ยืดเส้นหน่อยครับ ดีขึ้นหรือยังครับ นู่นครับพี่ปุ้ยมาขโมยรองเท้าไปแล้วครับตอนนั้นครับ ดูครับต้องไปตามเอาคืนครับ น่าจะเกิดการหมั่นไส้ขึ้นนะครับ นี่ครับ ยังเดินกระเพกกระเพกโอ้เอาอีกแล้วครับเจ็บอีกแล้วครับโอ้จังหวะนี้ครับ ต้องยืดหน่อยครับ นี่ครับส่วนรอก็รอไปครับ ใช้เวลาให้คุ้มค่าครับ โยธินบั้งไฟครับ ตัวตึง สโมสรตำรวจครับ มาดูครับหลังจาก ดึงเวลาไปตั้งนานครับลูกนี้ครับโอ้ครับ ไม่ได้ผลครับเสิร์ฟออกครับลูกนี้ครับ เกมครับเป็นกองทัพบกชนะไปครับ